สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับรถยนต์ Toyota Fortuner นะครับ สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งนะครับกุญแจรีโมทของผมนะครับ ก็คือกดเปิดไม่ได้นะครับ กดเปิดรถไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับก็เลยจะมาลองเปลี่ยนดูด้วยตัวเองนะครับ โดยเราไม่ต้องพึ่งช่างเลยนะครับ ซึ่งนะครับอุปกรณ์นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็อันนี้คือกุญแจรีโมทนะครับที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวงกุญแจนะครับ แล้วก็จะมีถ่านนะครับถ่านแบบกระดุมนะครับ อันนี้นะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับถ่านกระดุมถ่านกระดุมนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับถ่านกระดุมนะครับถ่านกระดุมนะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับสำหรับถ่านกระดุมที่เราใช้นะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่ด้านหลังของกุญแจนะครับ รีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับ มันจะสามารถทำให้เราเปิดนะครับ กุญแจตัวนี้ออกมาได้นะครับ โดยเลื่อนไปทางด้านขวามือนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับเราก็ใช้กุญแจตัวนี้นะครับทำแบบนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วเราก็หมุนนิดเดียวนะครับ มันก็จะสามารถเปิดแผงด้านหลังออกมาได้เลย แบบนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะวางแผงนี้ไว้ด้านนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวกุญแจของเรานะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นถ่านนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แกะถ่านตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ดูให้ดีนะครับ คือถ่านกระดุมเนี่ยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ด้านล่างจะเป็นขั้วลบนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เราก็แกะออกได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลย แกะออกแบบนี้นะครับ อันนี้คือถ่านกระดุมมันเก่านะครับ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เอาถ่านกระดุมอันใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ โดยให้ฝั่งที่เป็นขั้วบวกอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เราก็ปิดได้เลยนะครับ วิธีการปิดก็คือประกบนะครับ ด้านหนึ่งใส่เข้าไปแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะนะครับได้ถ่านกุญแจรีโมทอันใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับกุญแจตัวนี้นะครับ เราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากเลย มันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองเปิดกันดูนะครับ ว่ามันจะสามารถเปิดรถ Toyota Fortuner ได้หรือไม่นะครับ นี่คือกุญแจรีโมทนะครับ ที่เราได้เปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผมจะลองเปิดดูนะครับ เปิดได้นะครับ ปิดครับ ปิดได้นะครับ เป็นอันว่าใช้งานได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนกุญแจรีโมท Fortuner สองพันสิบหก ด้วยตัวเองครับ สวัสดีครับ